มาแล้ว ซุปเปอร์โพลชูประยุทธ์เหมาะสมเป็นนายกนำโด่งอันดับหนึ่งป้าอยุธยาดีใจสุดๆลุงเต่านินจา ป๋าสจ.บรรจงแม่เมาะ อบต.แอวังชิ้น หลังจากนี้ต้องแก้บนกันด่วนหลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้ลุงตู่ไปต่อ6-3 คนที่ไม่รักลุงก็ วิพากษ์วิจารณ์ศาลรัฐธรรมนูญไปต่างๆนานาครับท่าน แต่คนที่สวนกระแส คนที่ไม่ชอบลุงก็มีคนรักลุงตู่อย่างป้าอยุธยานี่ดีใจกันสุดๆฟ้อนลำรอบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไปบนบานไว้ รวมพลพ่อแม่พี่น้องรักลุงกว่า200ชีวิตมารำวงกันละครับท่านพี่น้องและอีกท่านหนึ่งงานนี้เป็นต้นคิดเลยละครับลุงเต่านินจาสกิดข่าว อดีตเจ้าพ่อสื่อใหญ่ที่ไปทำข่าวมาทั่วสารทิศไม่ว่าจะเป็นพม่าเขมรยวนลาว คณะเขารบกันนะครับยิงระเบิดกันตุ้มตามป๋าเต่านินจาของเราก็ไปทำมาแล้ววันนี้ท่านเป็นต้นคิดนะครับให้บรรดาพี่ๆน้องๆกลุ่มรักลุงตู่ ช่วยไปบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ต่างๆเพื่อให้ลุงตู่ได้อยู่ต่อ ลุงเต่าเองก็สถานศักดิ์สิทธิ์ ก็เป็นสถานที่ เคยนำพระศพของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชประทับก่อนที่จะนำลงกรุงศรีอยุธยาซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวลำปางก่อนขึ้นเชียงใหม่ ในเทือกเขาขุนตาลส่วนป๋าบรรจงอดีตสจ.หลายสมัยแม่เมาะจังหวัดลำปาง ก็ไปที่ศาลหลักเมืองละครับท่าน วันนี้ท่านบอกว่าเดี๋ยวออกพรรษานี้ต้องมีการไปแก้บนแล้วครับ และมีอีกหลายๆท่านที่ผมไม่ได้กล่าวนามมาในที่นี้แต่ขอกล่าวอีกคนครับอบต.แอครับอบต.แอวังแฟน อดีตรองนายกและผู้สมัครนายกอบต.วังชิ้น2สมัย น้องรักสายตรงลุงเต่านินจาลำปาง ก็ไปถึง2แห่งแห่งแรกก็คือพระศรีอริยเมตไตรนะครับวัดประชานาถนะครับ และอีกแห่งที่2ก็ ไปพึ่งพาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพื้นที่เทศบาลบางระมงครับใกล้ๆกับวัดท่ากระดานณที่นี้มี2องค์ด้วยกันนะครับ เป็นความเชื่อของผู้
พระศรีอริยเมตไตรองค์ใหญ่
มาฟังกัน
มหึมา5 เมตรที่ประดิษฐานณวัดประชานาถจังหวัดชลบุรี จงดลบันดาลขจัดภัยพิบัติทั้งหลาย คนพาลคนไม่ดีคนที่คิดอาฆาตมาตร้าย ต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้พินาศไปจากประเทศไทย และข้าพเจ้าขอคุณพระศรีอริยเมตไตรยองค์นี้จงปกปักปกป้องคุ้มครองปัดเป่าประเทศไทยที่กำลังมากล้ำกรายพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ให้สลายหายไปเพื่อนำพาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ให้เจริญรุ่งเรืองคู่ประเทศไทยตลอดไป สาธุ สาธุ สาธุ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมสิโนราชาเทวะนะมามิหัง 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 ลูกกิตติวัฒน์ กิตติกาญจนวัฒน์ หรือกิตติวัฒน์ กลางชัย หรือแอ๋ แหลมฉบัง แอ๋ตะวันใหม่ ขอสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มหาราชคู่ชาติเพื่อชาวสยามอยู่ดีอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ขอพระองค์จงช่วยดลบันดาล ขจัดภัยพิบัติทั้งหลาย ให้คนพาล คนไม่ดี คนที่คิดอาฆาตมาตร้ายต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ให้พินาศไปจากประเทศไทย และลูกขอคุณสมเด็จเจ้าตากสินมหาราช จงให้บันดาลพรปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง ปัดเป่าให้เพศภัยที่กำลังมากล้ำกรายพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ให้สลายหายไป เพื่อให้ท่านนำพาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ให้เจริญรุ่งเรืองคู่ประเทศไทยตลอดไป สาธุ โอมสิโนราชาเทวะนะมามิหัง โอมสิโนราชาเทวะนะมามิหัง โอมสิโนราชาเทวะนะมามิหัง